สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาทำโยเกิร์ตโฮมเมดกันนะ อันเนี้ยแม่แฟนพี่ทำแล้วพี่ก็เลยเอามาแชร์ให้น้องๆดูนะคะ จะใช้นมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่เมืองไทยถ้าใครอยู่คนเดียวใช้แค่ครึ่งลิตรก็ได้หรือลิตรหนึ่งก็ได้นะ แต่ส่วนตัวบ้านพี่เนี่ยทำทุกอาทิตย์ใช้3ลิตรนะคะ ดูนะว่าความนุ่มนิ่มเป็นยังไง ลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าส่วนมากสูตรขนมของพี่เนี่ยมันต้องใช้โยเกิร์ตนะ อร่อยค่ะ ดูนะ นมค่ะ ใครจะใช้นมอะไรก็ได้เอามาต้มให้เดือดเลยนะ บ้านพี่นี่คือเขาก็ใช้นม3ลิตรนะ เอามาต้มให้เดือด ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ต้มให้เดือด ไขมันตัวนี้อย่าทิ้งนะคะ ไขมันตัวนี้จะทำให้โยเกิร์ตของเราเนี่ยหวานมันอร่อยมากนะ ตัวที่จะเอามาทำโยเกิร์ตใส่ภาชนะอะไรก็ได้ บ้านพี่ใส่หม้อนะคะ ใครจะใส่เป็นพลาสติกพี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะพี่ไม่ค่อยใช้นะ จะใส่เป็นพวกเขาเรียกอะไรแก้วอะโหลแก้วหรืออะไรก็ได้นะ ดูนะคะพอเราต้มจะเดือดแล้วมันจะมีไขมันอย่าทิ้งไขมันนะ พอต้มจนเดือดปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สแล้วทิ้งไว้ให้เขาพออุ่นๆร้อนๆ ดูตัวนี้นะ พี่ทิ้งไว้สักพักแล้วพี่ก็จะมาคนดูว่าความร้อนข้างล่างให้เขาขึ้นมาอยู่ข้างบน เอานิ้วเราเนี่ยค่ะ จุ่มลงไป ถ้านิ้วเราทนได้นับ1ถึง10นับ1ถึง10ทนได้ถือว่าใช้ได้ อุ่นๆนะคะ เกือบค่อนข้างไปทางร้อนเลย ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ ภาชนะแก้วก็ได้นะคะ ใส่หม้อก็ได้ แล้วเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะนะ ส่วนของน้องๆพี่จะเขียนสูตรไว้ให้ใต้คลิปนะ ว่าใช้นมลิตรหนึ่งเนี่ยจะใช้โยเกิร์ตแค่ช้อนโต๊ะเดียว ใครชอบหวานใส่น้ำตาลลงไปแม่แฟนพี่บอกนะ ใครชอบโยเกิร์ตรสหวานใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเติมเกลือลงไป เติมเกลือลงไปนิดเดียวเขาบอกอย่างนี้ แล้วก็ตักนมมาผสมกับโยเกิร์ตค่ะ คนให้เข้ากันนิดหน่อย แล้วก็เทลงไปในภาชนะที่เราใส่นม คนนิดนึง ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องอย่างน้อย 6-9 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าพี่แนะนำคือทำตอนกลางคืนนะ ทิ้งไว้ถึงเช้าเลย บ้านพี่ชอบทำตอนกลางคืนทิ้งไว้ถึงเช้า ปิดฝาค่ะ ห่มผ้ามันค่ะ ถ้าเมืองไทยห่มชั้นเดียวนะ ห่มชั้นเดียวพอนะคะ แต่ว่าที่นี่หนาวเขาก็เลยห่มหลายชั้น ถึงเช้าค่ะ หรือว่า 8-9 ชั่วโมง อันนี้เช้ามาพี่มาเปิดให้ดู มันได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเซ็ตตัวดีนะ เอาไปแช่ตู้เย็นเพิ่มค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นเพิ่ม อันนี้คือเทคนิคแม่พี่เลยนะ แม่แฟนพี่1วันกับอีก1คืน เขาบอกเลย ถ้าอยู่เอาไปแช่ตู้เย็นอีก1วันกับอีก1คืนนะ ตัวโยเกิร์ตมันจะเซ็ตตัวแล้วมันจะแบบอร่อย มันจะไม่ค่อยเหลว เสร็จแล้วค่ะ เปิดให้ดู1วัน1คืนผ่านไป ขาวเนียนละออ อย่าตกใจนะคะ ถ้าเราตักโยเกิร์ตออกมาแล้ว ทิ้งไว้สักพักจะมีน้ำเหลืองๆ เพราะว่าน้ำตัวนั้นมันคือนม มันคือน้ำของนมอ่ะ ตัวนั้นเอามาหมักผมได้ เอามาดื่มได้ มีประโยชน์ค่ะ ไม่เป็นไร ใครจะทิ้งก็ได้ ดูความนุ่ม นี่มันจะตักขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่คือถ้าเราทิ้งไว้1วัน1คืนจะตักขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าเราไม่ทิ้ง หนูตักขึ้นมากินเลยก็มันก็จะเป็นแบบเหลวๆเหมือนโยเกิร์ตดัชชี่อะนะ ดูนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวไขมันข้างบนอย่าทิ้งนะคะ ไขมันข้างบนเนี่ย ที่ตุรกีเรียกไขมักไง ตัวนี้คือไขมักนะ เอามาค่ะ ลอกมันออกมาทั้งหมดค่ะ เอามาใส่น้ำผึ้ง แล้วก็มาทากับขนมปัง โห อร่อยมากนะคะ ยังไงทดลองดูนะ เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปแล้วไปอ่านกันนะคะ